Hi good morning สวัสดีนะคะเด็กๆ อ่ะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย วันนี้เราหยุดเรียนวันแรกใช่ไหมคะ เราจะเรียนออนไลน์ไปจนถึงวันเสาร์เลยนะ เด็กๆอยู่ที่บ้าน ก็ อ่านหนังสือ อ่านคำศัพท์ ถ้าเด็กๆไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนคลิปนะคะ ฝึกเขียนฝึกท่องฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ เรามาเจอกันนู่นวันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนใน เรื่องหน่วยยานพาหนะและการคมนาคม ซึ่งเมื่อวานคุณครูก็สอนคำศัพท์เด็กๆไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ เมื่อวานครูพรสอนในเรื่องชื่อยานพาหนะและวิธีการเดินทางอ่ะทีนี้เราดูชื่อกันซิมาทบทวนกันนิดนึง มีชื่ออะไรบ้างเอ่ย อันนี้คือ plane plane เครื่องบิน เฟยจิ เฟยจิ ต่อไปนะคะ K R car car รถยนต์ เชอ เชอ ต่อไป truck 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 รถบรรทุก ภาษาจีนก็ คาเชอ คาเชอ motorcycle motorcycle รถจักรยานยนต์หรือว่าที่เราเรียกว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง ภาษาจีนนะคะ 摩托车摩托车 อ่ะต่อไป b us bus รถบัสหรือรถประจำทาง กงกงชีเฉอ กงกงชีเฉอ ต่อไป boat boat เรือ ภาษาจีนก็ฉวน ฉวน อันนี้คุณครูทบทวนจากเมื่อวานนะคะ ทีนี้วันนี้วันอังคารเรามาเรียนในเรื่องสัญลักษณ์กับการเดินทาง สัญลักษณ์คืออะไรเอ่ย อ่ะก่อนจะไปเรียนเรามาท่องคำคล้องจองอีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมกันเลยนะ เพราะเมื่อวานเด็กๆท่องได้แล้ว วันนี้ท่องพร้อมครูพรเลยนะคะ รถเอ๋ยรถไฟ วิ่งไปทุกที่ รวมกันทุกที สนุกจริงเชียว วิ่งเล่นรถไฟ ต่อท้ายทางเดียว เกาะกันกลมเกลียว ปูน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  จับไหล่ต่อไหล่ น้ำใจเกื้อกูล ร้องเพลงปูนปูน เป็นเสียงรถไฟ ร้องเล่นทุกครา เริงร่าสดใส กอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคีอ่ารถไฟสามัคคีจากคำคล้องจองนี้จะแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของเด็กๆที่เล่นต่อรถไฟด้วยกันใช่ไหมคะ อ่ะมาดู สัญลักษณ์ กับการเดินทาง ก็คืออันแรกก็คือไฟสัญญาณจราจรนั่นเองเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าไฟสัญญาณจราจรจะมีอยู่สามสีด้วยกัน สีแดง สีส้มสีเขียวนะคะ สีแดงคืออะไร สีแดงก็คือ รถหยุด คนก็เดินผ่านตรงทางม้าลายผ่านตรงไฟแดงนั้นไปได้ เพราะว่ารถหยุดใช่ไหมคะส่วนไฟสีส้มนี้เป็นไฟเปิดเตรียมให้รถเตรียมตัวที่จะหยุดอ่าก่อนที่ไฟสีแดงจะขึ้นไฟสีส้มนี้จะขึ้นมาก่อน พอไฟเขียว ไฟเขียวคือรถวิ่งคนจะเดินไม่ได้นะคะ ถ้าเด็กเดินระหว่างที่ไฟเขียวเป็นอย่างไรคะ โดนรถชนดังนั้น เราดูที่ไฟไฟไฟด้วยนะคะก่อนจะข้ามถนนถ้าไฟเขียวให้หยุดอยู่กับที่เลยอย่าเพิ่งข้าม นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเครื่องหมายที่เราเจอบ่อยมากเลย แต่เด็กๆก็ยังไม่รู้จักใช่ไหมคะเราจะมองเห็นตามข้างทางจะมี วงกลมเป็นสีแดงแล้วจะมีคาดแดงคาดแดงนี้คาดแดงนี้ก็คือห้าม ห้ามนั่นเองอันนี้ห้ามจอด เด็กๆจะจอดรถผู้ปกครองจะจอดรถไม่ได้ใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตดูนะเวลาคุณพ่อคุณแม่จอดรถคุณพ่อคุณแม่เห็นไฟเห็นสัญลักษณ์อะไรบางทีเด็กงงเอ๊ะทำไมถึงไม่จอดตรงนี้ตรงนี้แต่ผู้ปกครองท่านจะรู้ว่าตรงนี้จอดได้นะตรงนี้จอดไม่ได้นะ ต่อไป อันนี้ มีขีดตรงกลางเหมือนกัน อ่ะคุณครูพิมพ์ผิดขอโทษนะคะห้ามรถทุกชนิดเข้าลบสระเอออกนะคะห้ามรถทุกชนิดเข้า ต่อไป อันนี้อ่ามี เห็นไหมนะคะเป็นลำโพงแล้วก็มีคาดอันนี้คือห้ามใช้เสียงหรือห้ามใช้แตรนั่นเองถ้าเราไปบีบแตรรถอ่าโดนตำรวจจับทันทีนะคะ อันนี้คือป้ายหยุดอ่าเราขับรถมาเจอเราต้องหยุดถ้าเราไม่หยุดแสดงว่าเราฝ่าฝืนกฎจราจรนะคะ ต่อไปอันนี้จะมีไฟก็จะมีสัญลักษณ์แบบ ยูเทิร์นใช่ไหมคะแต่มีที่คาดจริงถ้าไม่มีที่คาดก็คือเราเขาให้กลับซ้ายแต่นี่มีที่คาด ก็คือห้ามกลับรถไปด้าน ไปด้านซ้ายมือนั่นเอง อ่ะอันนี้เป็นฝั่งตรงข้าม ห้ามกลับรถไปทางขวา อันนี้ไม่มีที่ไม่มีที่คาด ไม่มีที่กั้น แสดงว่าให้ไปได้ ให้เลี้ยวซ้าย เห็นไหมคะ ลูกศรไปทางซ้ายมือ ให้เลี้ยวซ้าย ต่อไป อันนี้ลูกศรไปด้านขวา ให้เลี้ยวขวา ถ้าเราขับรถให้เลี้ยวขวาไปได้ ต่อไป อันนี้คือให้ขับรถตรงไปนะคะ อ่า เราเอาสัญลักษณ์แค่นิดเดียวเนาะ เพราะเอาเยอะแล้วเด็กๆจะงงจะสับสน มาดูงานงานกิจกรรมที่ใบกิจกรรมครูพรใช้ทำวันนี้นะคะ เด็กๆเขียนวันที่ด้วยนะ วันนี้วันอังคาร Tuesday Tuesday จงเขียนคำศัพท์ ข้อหนึ่ง บ อิ ก บอใบไม้ในภาษาอังกฤษคือ letter letter B letter B sound B B B บก็คือตัวบอใบไม้ เด็กๆก็เขียนตัว B ลงไปนะคะ E E ในภาษาอังกฤษคือ letter I letter I sound E อ่าเขียน E เขียนตัว โอ้ยยุงมาตอมครูพร เขียนตัวพิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปก็ไก่ ในภาษาอังกฤษ letter G sound ก G ก กอ่ะก็แทนเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้เข้าเท่ากับว่า b อิก big big แปลว่าใหญ่ ข้อสองนอหนูก็คือตัว N สระอะ letter U sound อะ ต่อไปทอทหาร letter T sound เท T เททอ เนอะเท nut not อ่ะทุกข้อให้แทนที่ด้วยตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็อ่าน เดี๋ยวคุณครูจะพิมพ์เฉลยในไลน์ให้เด็กทำก่อน แล้วคุณครูถึงจะเฉลยไปนะคะอ่ะมาดูสิคะ กิจกรรมในวันนี้เราได้อะไรบ้าง เราได้พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กให้แข็งแรง จากการเคลื่อนไหวตามคำบรรยาย แต่จริงๆแล้วเด็กๆไม่ได้เคลื่อนไหว จริงๆแล้วคุณครูทำ PowerPoint อันนี้จะพาเด็กทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยายเล่นรถไฟในห้องเรียน แต่ว่าเราปิดเรียนกระทันหันก็เลยไม่ได้พาเล่น เด็กๆก็ไปเล่นรถไฟตามคำคล้องจองนะคะอ่ะอันนี้ ด้านอารมณ์จิตใจคุณครูก็ไม่ได้พาเด็กทำเนาะ คุณครูเตรียมกิจกรรมเป่าสีไว้ให้เด็กๆ เด็กๆก็ไม่ได้ทำ ถ้าเปิดเรียนคุณครูจะพาเด็กๆทำนะคะ ต่อไปด้านสังคม เด็กๆก็รู้จักการรอคอยขณะทำกิจกรรม หรือขณะที่อยู่ที่บ้านรอคอย เด็กๆจะต้องฝึกการรอคอยให้ได้ขณะที่รอพ่อแม่รอที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ด้านสติปัญญาอ่ะแม่ คุณครูย้อนกลับได้ยังไง ด้านสติปัญญาก็คือเด็กๆได้ร่วมรับฟังกับคุณครู บางทีคุณครูถามอยู่ตรงนี้ แต่เด็กๆก็ตอบคุณครูอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แสดงว่าเด็กๆได้ร่วมสนทนาตอบคำถามกับคุณครูนะคะ คุณค่าพระวรสารมีข้อที่สองความจริง เกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆ ความจริงก็คือถ้าเราเจอป้ายเลี้ยวซ้ายเราก็ต้องเลี้ยว ถ้าเจอป้ายห้ามเราก็ต้องห้ามนะคะ ข้อสิบแปดการอภัย เด็กๆจะต้องรู้จากการให้อภัย ถ้าเราไม่รู้จากการให้อภัยเลย เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความสุข เล่นกับเพื่อนก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็จะมีแต่ทะเลาะกันนะคะ เด็กๆดูแลรักษารักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะ อ่านหนังสือเยอะๆ ไปกิจกรรมนี้เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆก็อ่าน อ่านส่งคลิปมาให้ครูพรดูด้วยนะคะ ส่งการบ้านมาให้ครูพรดูด้วย เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย see you tomorrow.